สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มากินข้าวนำเพชรจ้าวันนี้เพชรแกงไก่ใส่วุ้นเส้นทอดหมูแดดเดียวของเพชรละส้มงัวส้มงัวส้มงัว บ่ทันได้แกะอยู่เดี๋ยวรอตาหน่อย มาจ้า พี่น้องจ้ามากินข้าวนำกัน ปลาร้าสับ กินข้าวนำกันเด้อจ้า ซิมมากันเพราะทันได้ซิมอยู่ ปรุงมาปานนี้ ลืมซิมแหม ไปเฮ็ดมาลืมซิมแนวกิน ซิมในถ้วยเนี่ย
คนละตัวเลย เย็นๆไปเลย
ทำนี่ละ
สวัสดีครับ มา
มาจ้า
ส้มงัว
แกะดูล่ะ แกะเบิ่ง
บ่แก่
เป็นหยัง
อย่าย่านพี่น้องได้กินน้ำ
<laughs>
แซ่บพอ
ข้อยบ่ได้ซิมเนี่ย โอเคอยู่บ่
แกงไก่ใส่เส้นร้อนพี่น้อง ยายแกงไปวัดเด้อ
พระบ่กล้ากิน
หลวงพี่หลวงพ่อกินยาก มาผมเป็นส้มปลาตองเด้อครับ แต่ว่าซื้อมาเดี๋ยวว่าปลาหมอนนะ ปาน เนื้อมันแพงเนาะ
ปื๊ด
เนื้อมันแพงก็ธรรมดาแหละพี่น้อง
แต่ว่าก็มีแต่เนื้อ
นี่จะเนื้อได้นี่ส้มงัวส้มงัว
เอามาซิมว่าสิเอามาขาย แซ่บเด้อล่ะ
เจ้าส้มงัว
ว่าสิเอามาขาย
เห็นเป็นห่อใบตองงาม
สินค้าใหม่ <laughs> เห็นหยังก็อยากขายเบิดเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้ออยากขาย ไปต่อรองราคาอีก <laughs>
นี่โอ้ย
โอ้ยฮ้อนเด้อพ่อ
อย่าปล่อยให้มันขึ้นอืดอุ้ยแซ่บได้ไหม
แม่น มันเนื้อล้วนแหมพ่อมันเป็นพุยๆดีแหมแซ่บว่ะส้มงัวแหม มื้ออื่นเลามาบ่น้อ
ถามมึง กินกับพริก เนี่ย เป็นสีมันจังแซ่บ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแม่เห็นเพิ่นเฮ็ดส่งตลาดอยู่เด้อ ส่งพ่อค้าแม่ค้าอยู่ เดี๋ยวสิไปถามเลา แซ่บ
ไปถามเพิ่นก่อน
อืม
ให้เพิ่นส่งเฮาสู้ได้บ่
อืม อืมเนี่ยพี่น้องเบิ่งติล่ะเบิ่ง
เฮามาขายให้พี่น้องพี่น้อง
สู้นำเราไหวบ่ติ
ของแซ่บๆผู้ขายผู้
ผู้ขายผู้ซื้อแต่ว่าได้หลายอยู่เดะหมอนใหญ่อยู่แต่ว่าก็ได้หลาย
ซื้อเด้อ ก็ธรรมดาล่ะพี่น้อง
เนื้อมันแพง
ที่ไปห่อน้อยๆที่เอาแต่เนื้อๆห่อน้อยๆมันก็บ่ชวนน่ากินชวนเขาเอิ้นว่าหยังวะ
ซื้อหมูข้อยก็ได้ หมูข้อยก็แซ่บวุ้นเส้น
กระดูกไก่เอ้าบ่ชิมซั่นบ่
หึ
บ่กินบ่
กินก็แซ่บ
แซ่บเด้อ
แซ่บหมูข้อยอยู่
เจ้าข่อยยังว่าแซ่บหมูก็แซ่บว่าเขากินอยู่หรอก
แค่อยากหาอิหยังใหม่ๆมาขายแหมพี่น้อง อันนี้รับเพิ่นมาเด้อบ่ได้เฮ็ดเอง
เชื่อบ่ลูกค้ามาสามซื้อก๋วยเตี๋ยวแต่เช้าลูกค้าประจำขี่รถเมียแล้ว
มื้อนี้
แต่ว่าข่อยซักผ้าบ่ทันแล้วข่อยเมี้ยนเรือนข่อยบ่ทันแล้วเลยให้ข่อยพอดีออเดอร์ออนไลน์แพรว่าก็
เพิ่งตาหน่อยปวดหลังพร้อมละเพชรก็เลยบ่อยากขาย
ดรอป ไว้ก่อนนะโอ้ยบ่แม่นออเดอร์แพรว่าสิไปส่ง
ส่งมื้ออื่น
มื้ออื่นมันก็เลยว่างทั้งสองมื้อมันมื้อวานก็เฮ็ดบ่แล้ว
จั่งซี้ล่ะพี่น้องคันเราบ่ได้เฮ็ดซุมื้อมันอันนี้มันเมื่อยตั่วเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานเมี้ยนเทิงมื้อนี้สิเอาเตียงออกพร้อมก็เลยโอ๊ยบ่ต้องอย่าเพิ่งขายตั่วเฒ่าเรามื้อใดว่างจั่งขายมันเทิงตาหน่อยเลาปวดหลังนำ
มันน่ะปวดหลังกบๆมือๆหลาย
เราสิมาห่วงแต่เงินบ่ได้เดะพี่น้องเราต้องห่วงสุขภาพคนรอบข้างเรานำ
โอ้ย
บ่แม่นว่าเอาแต่เงินดอกเจ้าเป็นจั่งใดก็ช่างเจ้าบ่แม่นเดะ
แจ่วบองก็แซ่บ ครับกินไปน้ำเฮา
ผู้ใดอยากได้ส้มงัวเดี๋ยวเด้อ จะเอามาขายให้ ไปตกลงราคากับเพิ่นกัน
เจ้าห่อใบตองสิบ่เป็นเนาะ
เจ้าเห็นข่อยหมกอันนั้นบ่คะ
หมกไก่ดิ นี่หมอนมันเขาเอิ้นหมอน
ข่อยหมกอุ่นอันเนี้ย
ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันนะวะ ตอนเรียนบ่จำแหม
ข้อยเฮ็ดบ่เป็น
จะได้เรียนห่อ
ข่อยบ่มักเรียนศิลปะข่อยบ่มักเรียนหัตถกรรมข่อยบ่มักเรียนนั่น ข่อยบ่มัก
เอ้า มันกินยาก ก็ยังบอกว่าอย่าไปเฮ็ดไปวัด
ข่อยบ่มักเรียนประดิษฐ์ประดอย
ประมาณ ข้าวเดียว
ประมาณ ข่อยมักเรียนเฮ็ดแนวกินอยู่แต่ว่าข่อยบ่มัก พวกประดิษฐ์ประดอยต้องมานั่ง
งามติ ข่อยห่อบ่เป็นเอ้ยฮ้อนฮ้อน
ข่อยเฮ็ดบ่เป็น แต่ถ้าเรื่องเฮ็ดแนวกินมาหาข่อยโลดข่อยสู้ตาย
เอาแซ่บอีหลีพี่น้องข้อยบ่ได้กี่ตัว
พี่น้องถามหาส้มงัวหลายข่อยก็เลยอยากเอาลองเอามาขายซื่อๆ
สมมุติว่าห่อใส่ถุงมันก็บ่คือ ต้องห่อใส่ใบตอง
แต่ว่า ก่อนที่เพชรสิเอามาขายเพชรสิเอามาซิมก่อนเพชรสิเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดสะอาดบ่เบิ่งแวดล้อม ว่าเพิ่น นี่บ่ คนขาย สะอาดบ่ บ่แม่นว่าตั้งหน้าตั้งตาเอามาอย่างเดียวเด้พี่น้องเพชรต้องเบิ่งหลายๆอย่าง แต่ถ้าเราเฮ็ดเองเรายังรับประกันได้ คือจั่งเพชรเอาของมาขายนี่เพชรก็เบิ่งหลายๆอย่าง เพชรจั่งกล้าเอามาขาย
เบิ่งราคาพร้อม เราได้กำไรบ่
อันดับแรกราคา ได้5 บาท10 บาทเพชรก็เอาเพชรบ่ได้ว่า แต่ พี่น้องมักเนาะพี่น้อง เห็นบ่เนื้อกับหมูอะขึ้นเอาซุมื้อซุมื้อ แค่ได้กำไรน้อยเดียวแพ้ก็ยังเอา ตาหน่อยว่าเจ้าได้อยู่บ่ล่ะเฮ้ย
แกงเส้นร้อนนี่อย่าถิ่มไว้เด้อพี่น้องแกงเสร็จกินเลยคือจั่งซี้ ฮะแป้งแกงเสร็จกินเลยคือจั่งซี้
แป้ง
เส้นมันจั่งบ่อืด
มันจั่งแซ่บจ้ะ
มันแซ่บ ถ้าแกงถิ่มไว้บัดนี้เว้ยเส้นอืดบ่แซ่บ ไก่เครื่องโตน่ะ
กินแต่เส้น
ว่าน่ะจนอิ่ม ไก่ตัวหนึ่ง กินได้สองคาบ ถ้าบ่ต้มน้ำปลาตัวน้อยไง ไปบ้านซื้อมาตัวมันใหญ่ตัวซ้ำกำปั้นน่ะ
โลนึงน่ะ
แบ่งสองคาบ เฮ็ดคาบเดียวก็กินบ่หมดเสียดาย
เฮาซื้อตัวใหญ่หลายเฮาก็กินบ่เบิด
นอกจากต้มน้ำปลามาถ่ายคลิปสิตัดเครื่องมันก็บ่แม่นว่าล่ะพี่น้องก็ต้มทั้งตัว กินแล้วกินบ่หมดตัวไหนก็ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ แม่เฮ็ดเมนูใหม่
เฮาก็ตักใส่นี่
มันตักบ่ได้
เนาะ
<laughs>
มันเริ่มเย็นแล้ว
ว่าเป็นจั่งใดคือกินยากแท้ฮะ
ลูกกินข้าวต้มไปแล้ว ข้าวต้มนั่นเด้บ่แม่นข้าวต้ม นั่นเด้ ข้าวต้มห่อใบตองแหม
สองอัน
ข้าวต้มห่อใบตอง เพิ่นข้าวต้มบ่
ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มมัด
เออข้าวต้ม แต่อันนี้มันเป็นข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัด กินไปสองมัดก็ซ้ำข้าวสองปั้น โอ้ย หลายกว่าสองปั้นหมดแล้วเนาะ อันใดป้อนเฮาก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ
นี่มักกินอิหยังใหม่ๆไป ถ้ากินมื้อใดกินซ้ำๆกินซ้ำได้คือข้าวมันไก่นี่
ลางมื้อบ่กินคือกัน
อืม เป็นหยังแพ้คือยังบ่อาบน้ำติเพราะว่าแพ้ที่ จัดการในเฮียนอยู่
ซักผ้าแล้วเช้าตอนไหนอาบแล้ว เพิ่นตากผ้าเพิ่นก็ ขวดยักษ์ใหญ่ อยู่ห้องครัวแต่ว่าในเฮียนตาหน่อยบ่มียักษ์ใหญ่เด้ตาหน่อยขาบหมด เอาไม้ตบยุงตบ ตัวมันสิบ่มีเลย แต่ว่าอยู่ข้างนอกอยู่โอ้ย
หลาย
เฮ็ดใยกินแมงกินเวลาไต่ไฟแหม มันเฮ็ดใยขึ้นดักแมงแหม กราบบ่ไหว ลูกน้อง
ไปก่อน
อยู่ข้างในมันบ่มีหม้องลี้แหมพี่น้องมันมีฝ้า แกงอันนี้ก็แซ่บคือกัน แต่ว่ากินยาก เห็นป่ะ สมมุติว่าเจ้าตักไปวัดจังซี่หลวงพ่อสิสดจังซี่
โอ้โห ไม่เลียวต้องมาแล้วค่ะ
ทำไม
แป้ง
ทาเลย ทาแป้งไม่เฉย ทาแป้ง เต็มหน้าเลย ครับ
แม่อาบน้ำแม่ก็ทาหนาให้สิ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ได้ทาหนาเออ
แม่ปิดกล้องให้
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ทาหนาเอง เบิ่ง นี่ นี่ พูดอ่ะ คักขนาด
ครับ
ไปก่อนนะจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า